สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกมDC Universe Online ครับ มันเป็นเกมซูเปอร์ฮีโร่แบบแต่งตัวกันว่าจะเป็นฮีโร่หรือวายร้ายก็ได้ จะมีพลังให้เลือกเยอะแยะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เราจะมาแต่งตัวซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ให้มัน ดูแบบ มีความสามารถแบบเก่งโคตรๆแค่นี้แหละ โอเค เริ่มแรกก็อันนี้ให้เรามาเลือกไซส์ตัวละครว่า ให้เราเลือกขนาดแบบไหน ประมาณเนี้ยมีหลายเยอะอยู่ มีทั้งหมดกี่ระดับนะ3 6 9มีทั้งหมด9ระดับโอเค ผมก็จะมาเอาแค่ ขนาดนี้ก็พอโอเค ส่วนนี้ก็
Select Exobyte download type. Create a custom configuration or imprint
มันเป็น ให้เลือก ว่าเราจะ
using data from an Earth hero or villain.
สร้างเองหรือว่า จะให้ แบบว่า แบบให้เขามีเลือกไว้แล้วอะทางตัวเกมเขาให้มีเลือกอยู่แล้วว่าจะเป็นแบทแมนแต่ว่าชุดดูแบบว่ามันไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่
Select a hero or villain morality.
มีตั้งเยอะแยะ ส่วนไอ้ที่สีเทาๆนี่มันเป็น DLC สำหรับในการ ปลดล็อกธาตุต่างใหม่ๆที่เพิ่งมา เราต้องไปซื้อเอา อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟต่างชาตินะครับ เข้าใจนะครับ
Select a hero or villain morality.
เอาใหม่ฮะอันนี้ผมขอเอาแบบสร้างเองดีกว่า เพราะว่าใครๆก็เอาแบบสร้างเอง
Select a hero or villain morality.
อันนี้แบบว่าให้เราเลือกแบบว่าจะเป็นฮีโร่หรือ villain หรือว่าวายร้ายนั่นเองครับ ผมเป็นฮีโร่อยู่นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย
Select a personality to determine social behavior.
ส่วนนี้ก็ เป็นแบบว่า ท่าแบบว่าตั้งท่าสู้อะไรพวกเนี้ย ท่าสู้แบบปกติ มันแรกๆก็มีหลายท่าอยู่เหมือนกันแหละ อันนี้เป็น ท่าแบบว่าเหมือน มันดูแบบเป็นพลังเยอะหมัดอะ ส่วนนี้มันก็ดูแบบแนวซอมบี้ไปหน่อย ส่วนนี้ <laughs> อันนี้มันท่าเหมือนอวดเก่งไปไหม ส่วนนี้ก็ทำตัวเหมือนเป็นฮีโร่วีรบุรุษอะไรพวกนี้ ก็ ผมแค่เอาท่านี้แล้วกัน ไม่อยากอวดอะไรบ้าง
Select a mentor as a guideline for data application.
อันนี้ จะให้เรียกว่าไงดีอะหัวหน้า น่าจะเรียกว่าหัวหน้านะครับ อันนี้ มีหลายหัวหน้าอยู่ ซึ่ง ถ้าเราเลือกหัวหน้าแบทแมนมันก็จะมีผลต่อ ภารกิจให้เราเลือกหรือ quest หลักนั่นเอง แล้ว แต่ละหัวหน้านี่ก็มี quest ที่แตกต่างกันไป บางครั้งก็มี quest เดียวกันที่ต้องทำ ก็ผมขอเลือก ซูเปอร์แมนแล้วกันนะฮะ
Select power group from available Exovite data to determine combat role.
ส่วนนี้เป็นเรื่องธาตุ อันนี้ ธาตุนะครับ ธาตุ อันนี้มีหลายธาตุนะครับ อันนี้ผม ซื้อจากทาง Steam เอาเลยได้มีธาตุเพิ่มอีก3ธาตุ ก็มีธาตุดิน สายฟ้า แล้วก็มีธาตุแสง พลังของกรีนแลนเทิร์นนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็ต้องซื้อเอาอีก3ธาตุเอง เอาธาตุไหนดี ธาตุไหนดี ฟ้าก็ เอาธาตุแสงดีกว่า เอ้ยไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจเป็นเอาธาตุนี่ดีกว่าพลังแห่งเทคโนโลยี ส่วนอันนี้
Select movement mode.
เป็นธาตุแบบว่าแบบ super move เอ้ยไม่ใช่ super move สิแบบว่าถ้าแบบว่าเราจะมีพลังในการเคลื่อนไหวแบบไหน แบบว่าวิ่งธรรมดา หรือวิ่งแบบ super speed หรือบินเอา ก็มีหลายแบบ ผมขอแค่เอาท่าแบบ super speed ก็พอ เอ๊ะ ไม่เอาอะ super speed มันก็เดอะแบทไป เอานี่ดีกว่า วิ่งธรรมดาเนี่ย โอเค ส่วนอันนี้ อาวุธ
Select weapon specialty from available data.
มีหลายอาวุธ อันนี้มี ธนู มีหมัดเปล่าที่มีแบบว่ารุนแรง หมัดแรง ปืนพกของ ส่วนนี้ดาบคู่ อันนี้ปล่อยพลังแบบ ปล่อยพลังจิตอะ ส่วนนี้ก็เป็นศิลปะการต่อสู้ต่างๆ เหมือนเป็นท่าศิลปะการต่อสู้ ส่วนนี้ เหมือนใช้อาวุธประเภทอาวุธระยะประชิดเลยอะ ส่วนนี้ไรเฟิล จริงๆมันต้องเรียกว่า AK นะ ปืนเนี่ย แล้วมันทำไมถูกเรียกว่าไรเฟิลผมไม่รู้หรอก ส่วนนี้ อันนี้โล่ มันเป็น ต้องซื้อ DLC มาถึงจะใช้โล่ได้ ส่วนนี้ เขาเรียกว่ากระบอง ที่แบบว่า อันนี้ช่างก่อน ส่วนอันนี้อันสุดท้ายก็ค้อนขนาดใหญ่ ก็นะ ส่วนผมขอเลือก แบบไหนดีใช้ อ่ะงั้นเอางี้กันดาบคู่เนี่ยแหละดาบคู่
Displaying Exovite download summary. Appearance options now available. Modify any category as desired. Accept download when ready.
โอเคต่อไปก็เราก็จะมาแต่งตัวให้ฮีโร่คนนี้ กันนะครับ เสร็จแล้วครับก็แต่งตัวประมาณนี้แหละ อันนี้ขอเปลี่ยนนิดหน่อยเปลี่ยนจาก หัวหน้าที่กลายเป็นซูเปอร์แมนกลายเป็น
Select a mentor as a guideline for data application.
แบทแมน นะครับ โอเคทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตั้งชื่
Download successful.
อว่า กล้องซักครับ1 2 3แค่นี้ ไม่ได้อะไรมาก ได้ไหม โอเคได้ครับ
The hack worked. I'm in and you're awake and free. Whew. Okay, I'm Oracle and we are gonna get you off this ship. Look for a doorway out.
อันนี้ผมแค่มาครั้งแรกนะครับดังนั้น อาจจะพูดเบาไปหน่อย ก็เริ่มเลยมาถึงก็ฟันก่อนเลยครับ
Conversion chamber null.
คลิกซ้ายเป็นการฟัน
They broke my hack. The ship knows you're free. Watch out!
คลิกขวาเป็นการ โจมตีระยะไกลคลิกซ้ายเป็นการโจมตีระยะใกล้
Get ready. My readings show forces gathering beyond that door.
อันนี้เราต้องรอให้ มันเปิดประตูก่อนแล้วก็จัดการมันเลยครับ
All units move into position.
โอเคฟันมันเลยครับไม่ต้องเกรงใจฟันไปเลยครับ
Contain the human.
ฟันเลยครับ ฟัน อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือเลยครับฟันไปอย่างเดียวก็พอ กดชิปค้างไว้มันจะเป็นการป้องกันนะครับ โอเคเจออีกสองก็จัดการเลยครับจัดเลย ฟันไม่ยั้ง ฟันยังไม่ยั้งไม่ยั้ง ไงมือใหม่สักอย่าง ลดเลือดเราได้แค่-1เอง
Gather reinforcements.
โอเคครับแล้วก็จะมาเจอกับ
I will patrol towards the prisoner bay.
Overseer มันเป็นบอสย่อยของด่านนี้ จัดเลยครับ ตีไปก่อน ตอนแรกยังตีได้อยู่ครับ โอเคครับพอมันขึ้น barrier มันขึ้นเสียแล้วหกกะโหลกให้เรารีบหลบก่อนเลยครับ
Charging. Overload.
หลบไปโอ๊ย ผ่านแล้ว กด shift ข้างขาเอ้ยไม่ใช่ดิกด shift ย้ำๆไว้เพื่อจะเป็นการสลายกดป้องกันโอเคแล้วก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายครับ เฮ้ยมาแล้ว หลบได้ ตีไปเลยครับ ตีมันจนกว่ามันจะตายเลยครับ
Detected.
โอเคจัดการมันได้แล้ว
That was an overseer. Let's get you out of their patrol range. Look for a transport tube above you. They crisscross the ship. Use that to keep moving.
โอเคครับ ตอนนี้กด F ไว้เพื่อจะเป็นการใช้ความสามารถในการวิ่งที่เราเลือกไว้ อันนี้วิ่งธรรมดาที่เราเลือกไว้ โอเค ตอนนี้ก็เลเวล2แล้ว กด K ครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความสามารถหรือ skill ต่างๆได้ skill แบบ power เนี่ยมี3แบบ เลือกอันไหนดีเนี่ย เอา1หรือ2ดีเนี่ย เอา2ดีกว่า โอเค แล้วก็ stick bomb มันเป็นการโยนระเบิดใส่ศัตรู แล้วก็จะมีผลให้มันตุ้มๆ โอเค เอาเลยครับ นอกจากพลังของ power แล้วก็ยังมีของ skill แล้วก็ load out โอเคครับ ไปต่อเลยครับ โอเคกด
All units.
F ไปเร็วกว่า
The subject has left the main corridors.
เฮ้ยกล่อง
Search the vessel.
ทำลายเลยทำลายโอเค เราได้ชุดเกราะต่างๆมากับยารักษา ใส่ไปเลยครับ คลิกขวา ใส่เลยใส่เลยครับ แล้วก็โซดาโคล่าใส่เข้าไปโซดาโคล่านี่ก็มันช่วยฮิลได้ครับ แต่มันถ้าใช้แล้วมันมี cooldown อยู่ เราต้องรอมันถึงจะใช้ได้อีกรอบ โอเคครับไปต่อ
Continue patrolling these.
The entire ship is connected to Brainiac. You have to keep moving.
ผมฟังมันไม่รู้เรื่องครับ มันเป็นภาษาอังกฤษ ผมเลยฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็จับใจความได้บ้างนะครับ
Get ready. The ship is sending more security your way.
นี่ครับ ใช้ skill กด1 skill แรกก็กด1มันมีถึง6 skill แต่เราสามารถติดตั้ง skill ได้
Stop the human.
skill มันเยอะ แต่เราก็สามารถติดตั้งได้ครับ โดยอันนี้อย่าค่อยบอกทีหลัง ขอจัดการมันก่อนครับ
Motion detected in the hallways. The human. You resist.
There's a high security nexus up ahead.
โอเคครับจัดเลยครับ
Get through and use the transport tube.
ตีมันอย่างเดียว โอ้เยอะลุมหมอลุมแต่ก็ยังอ่อนหัด สรุป พระเอกเอ้ยไม่ใช่พระเอกดิลุมตัวหลักเราได้ไง ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราเก่งกว่าเยอะเราเลเวล2พระเอกแค่เลเวล1เอง จะมาสู้เราได้ไง โอเคครับ เก็บกล่องกันเลยครับ แล้วก็จะได้ รองเท้า มาใส่เลยครับ เกสตาร์ตัสเราก็เพิ่มไปอีกขั้นหนึ่ง โอเคโดดไปเลยครับ เลือดเราไม่ลดครับตอนลงมาเนี่ย โอเคเราก็ไปกด E เลยกด E ค้างไว้ ก็
Delivering shipment of Earth goods.
เพื่อ ปลดปล่อยถังระเบิดลงมา
All units move into position.
เพื่อจัดการพวก Overseer จำนวนมาก
Contain the human.
โอเคครับกด E ค้างไว้ก็เป็นการยกถังระเบิดมา กดคลิกซ้ายมันจะเป็นการโยนเอ้ยไม่ใช่ กดคลิกขวาเป็นการโยนส่วนคลิกซ้ายเป็นการทุ่ม โอ้แหลกแหลก โอ้ กดคลิกซ้ายไอ้กดคลิกขวา เฮ้ยคริสตัล
Delivering shipment of Earth goods.
อันมีหลายคริสตัลไอ้มันมีสองคริสตัลคริสตัลสีเทามันเป็นแบบคริสตัลเหมือนแรงผลักดันพวกศัตรู ส่วนคริสตัลสีน้ำตาลมันจะเป็นการฮิวเลือดเราได้ฟรีๆ จัดการเลยครับไม่ต้องเกรงใจ
Get ready. The ship is sending more security your way.
มาอีกแล้ว จัดการเลยครับ สู้เราไม่ได้ วางระเบิดไปหนึ่งทีครับ จัดการได้แล้วไปเลยครับ วิ่งต่อไปครับ เอาเราจะไปติดลงทำไมเนี่ยลงมาเลย รีบไปเลยครับ เดี๋ยวช้าเดี๋ยวช้าอ่ะ
Oh. Uh-oh. These energy readings. Brainiac has a full invasion force stored on this ship.
พวก กองทัพเยอะจริง
We have to destroy it.
ประมาณว่าให้เรา ทำลายพวกกองทัพของเบนิแอค
Human activity detected nearby.
โดยการทำลายเรือมันก่อน นะครับจัดการพวก security มันหมดก่อน โอ้กดชิปย้ำๆเพื่อเป็นการสลายการสตัน จัดการเลย นี่ครับเสร็จไป2โอเค จัดจุดนี้มันจะเป็นการฝึกสอนอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย
Target coordinates transferred.
กดชิปค้างไว้เพื่อเป็นการป้องกัน ถ้าเกิดว่าศัตรูมันมา
Engaging enemy.
ถ้าศัตรูมันพยายามจะพุ่งโจมตีเราให้เรากดชิปค้างไว้เพื่อป้องกันไว้
Damage sustained.
โอเคครับต่อไปก็ ถ้าเกิดศัตรูมันโจมตีระยะไกลค้างเราก็กดชิปไม่ใช่กดคลิกซ้ายค้างไว้เพื่อมันพุ่งโจมตีแบบนี้
Systems failing.
โอเคครับทำแบบนี้ครบ3ครั้ง
Target locked.
โอเค3ครั้งครบรอบ
Status critical.
โอเคครับส่วนขั้นสุดท้ายก็ กด
Initiating combat.
ให้เรากดคลิกขวาค้างไว้เพื่อเป็นการโจมตีระยะไกลเพื่อทำลายเกาะ
Target coordinates transferred.
ทำลายการป้องกันของพวกศัตรูแค่นี้เอง
Systems failing.
โอเคครับ ทำอย่างนี้อีกรอบนึงก็
Engaging enemy.
ทำไปเลยครับ จะได้ เลื่อนเวล
Critical damage.
โอเคครับเลเวล3แล้ว กด K ครับได้รับ skill point มัน1อัน skill point นี่มันมีสอยแบบคือจะแบบว่าเป็นแบบการวิ่งแบบท่าแบบที่เราเลือกไว้ส่วนอันนี้เป็น มันขึ้นกับว่าอาวุธที่เราใช้ครับ อาวุธ กด C โอเคครับเพิ่มอันนี้เลยครับ yes โอเค
Damage to this vessel continues to mount.
โอเคครับยก
Move into Destroy the escapee immediately.
ถั งเฮลกันแล้วก็ปาไปเลยครับ โอเคเพิ่มทีละ20จัดการไปเลยครับ สบายสบาย แหลกแหลกเกิน15ฮิตแล้วเนี่ย8 9ฮิตแล้วโอเค21ฮิตเอง โอเคจัดการกับพวก security ให้จบไปเลยโอเค ยกปลาใส่ไปเลยครับ
What are you doing in here?
โอเคเอาปลาไม่โดนอีก โอ้ยตาย เอ้ย โอเคจัดการเลย จัดการมาเรียบร้อย โอเค ไปจัดการพวก security อีกแถวนี้อีก
The ship's main gun is up ahead. Destroy it, and the ship's external defense network will go down. Then the League can get in and get you out of there.
โอเคตีมัน ฮะ โอเคแล้วก็จะมาเจอมาสู้กับโอเซีย อีกรอบแล้วก็สมุนอีก5ตัว หรือ4ตัวนะ น่าจะ4อ่ะ4
Error initiated. Systems damaged.
จัดการมัน อย่าให้เหลือ
Error initiated.
โอเค
Do not let the prisoner reach the prime weapon control room.
เอาได้ แล้วไอเทมแล้ว ก็ใส่ไป
Damage to the power couplings will destabilize the ship.
โอเคแล้วก็จะมาเจอบอสตัวแรก ของเรา
Do not be foolish, human.
ชิฟการ เดียน
You cannot stop the conversion.
You're in the Nexus. Destroy anything connecting the gun to the ship.
โอเคให้เราทำลาย สีแท่นลูกสายฟ้าทำลายมันไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจพวกลูกน้อง เอ้ยไม่ใช่ดิ
Coupling destroyed.
ไม่ต้องสนใจพวกสมุนเลยครับจัดการมันไปเลยครับ
Stability at 75%.
ทำลายมันอย่างเดียวครับ เลือดเราเยอะไม่ต้องกลัว
Stability now at 50%. Stop the prisoner.
มันไปอย่างเดียว
Only one coupling remains. Do not fail Brainiac.
โอเค เรียบร้อย
Yes, the gun is falling. It's smashing into Brainiac's bottle below.
โอเคครับจัดการไปเลยครับศัตรูนี้
You will submit.
อ้าวเอ้ย หายตัวเอ้ยระวังครับ ดีที่กันได้ ปา ฟันไม่ยั้ง อัดแหลกมันให้ตายเอ้ยปาระเบิดก่อน เอ้ยดีมันหลบได้ ฟันมัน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 ฟันฟัน เฮ้ยดิกดุดิกดิก กันก่อนกันก่อน โอเค จัดการมันจัดการมันจัดการมัน ปามันอย่างเดียวตอนนี้จัดการเลยครับ ฟันไม่ เอาหายแก ปาระเบิดไปก่อน โอเคครับจะตายอยู่แล้วครับมันจะตายอยู่แล้วนิดเดียวโอเค
No, this one has failed.
เอาล่ะเราก็ได้ผ้าคลุมมันมาแล้วก็ใส่เลยครับ
Superman, get ready. I'm bringing you in.
ซูเปอร์แมนจะมาช่วยเราแล้ว
Foolish human, you have doomed yourself.
เดี๋ยวนะฮะ
You will go down with this ship.
Think again, Brainiac. You can't take out the both of us. And we're not leaving until we shut this ship down.
โอเค
Permanently.
มาช่วยเราแล้วโอเคทีนี้เราก็มาช่วยซูเปอร์แมนสู้กับพวกศัตรูต่างๆเลยครับ
You cannot defy
ไม่ต้องห่วงเราชนะแน่นอนครับ เลเวล 1สักอย่างมือใหม่สักอย่าง
Surrender now.
จัดการมัน ทำลายเลย
Almost there. Keep fighting. The network doesn't want to let me in.
จัดการมัน
Harvester ship VII-O has been compromised.
เร่งหน่อย
Deploy my remaining forces to Earth.
ต้องรีบ เร่งเร่ง ให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตาย
The ship has been compromised. All units must evacuate.
เอ้ยมันจะเสร็จอยู่แล้วเร็วๆนิดเดียวเอง จัดการ หมดยัง โอเคหมดแล้วไปคุยกับซูเปอร์แมนก่อน
Nice work. Brainiac wasn't counting on you breaking free and disabling his ship. Now use the teleporter and get yourself back to the city.
โอ เคใช้
We've got work to do.
teleport แล้วกลับไปที่เมือง ไปเลยครับ ไปทางไหนก็ได้ครับ ไปเลยครับ
Yes, it's done.
โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ
Our every tactic failed.
ข้ามฉากไปก่อน
Brainiac.
โอเคครับ กด E ค้าง โอ้โห หน้าโหลดแบบใหม่มาก เมื่อก่อนหน้า สมัยประมาณอีกกี่ปีอะประมาณสัก3ปีอะ หน้าโหลดมันไม่เป็นแบบนี้นะครับ และอีกอย่างตัวเกมมันก็ไม่ใช่แบบนี้ด้วย มันแตกต่างครับ อันนี้มันเหมือนการพัฒนาไปแล้ว โอเค
Congrats! Now that you're off the ship, I'm Oracle.
เอา
You've just teleported into Gotham's 9th Precinct Station, one of the many Justice League safe houses we keep in Gotham and Metropolis. How about I show you around? The safe houses are where you'll find contacts for missions, mailboxes, vendors, and the teleporter to the Justice League Watchtower.
โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ